ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า RNG Battle ครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง map แนว RNG ที่ผมนั้นสนใจอยากจะลองมาเล่นครับ เพราะว่าเจ้า map นี้จะให้เราสุ่มในเรื่องของอาวุธและเกราะเพื่อไปสู้กับคนอื่น แค่คอนเซปต์ของเจ้า map นี้เนี่ยผมก็อยากที่จะลองเข้ามาเล่นแล้วท่านผู้ชมฮะ เพราะว่านอกจากที่เรานั้นจะต้องใช้ดวงในการสุ่มเนี่ย เราสามารถที่จะเอาอาวุธที่เราสุ่มได้เนี่ยไปสู้กับคนอื่นได้ด้วย เรียกได้ว่าจะสามารถสู้กับคนอื่นได้หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆฮะ วงเล็บว่าเติมเงินได้ด้วยนะ เริ่มต้นมาครับเขาให้สุ่ม สาม อาวุธของเรา เอาละเริ่มจากการ roll หนึ่งครั้ง ได้ในเรื่องของที่ขุดมา หนึ่ง ใน สาม และ damage อยู่ที่ แปด damage โอเค สุ่มครั้งที่ สอง ได้ดาบไม้ หนึ่ง ใน สอง damage เจ็ด โอเค และสุ่มครั้งที่ สาม ครับ ได้อืมเหมือนกับที่ฉาบปูนเลย และมาตรงนี้เพื่ออัปเกรด โอเค ลองอัปเกรดดูฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถที่จะ craft ด้วยอาวุธที่เราสุ่มได้เหรอ Lucky Weapon สามารถที่จะเพิ่มความโชคดีให้กับการสุ่มอาวุธได้ฮะ กด craft มาเรียบร้อย ต้องบอกก่อนว่าระบบของเจ้า map นี้ดูเหมือนว่าจะทำออกมาดีมากเลยนะ โอเค สุ่มมาก่อนเลยและได้ดูเหมือนว่าจะเป็น อืม ชุดเกราะกระดาษสินะ และสามารถที่จะไปสู้กับคนอื่นตอนนี้ได้เลย แต่ผมยังจะไม่ไปสู้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าไปสู้ตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยครับว่าน่าจะไม่รอด โอเค ของฟรีรับมา และตอนนี้ฮะผมมีเงินอยู่ที่ สิบ บาท และตรงนี้คือ Index อ่ะผมกดปิดไปตรงนี้ status ครับ และก็ตรงนี้คือร้านค้าที่จะทำให้ผมนั้นโชคดียิ่งขึ้น เอาล่ะท่านผู้ชมฮะเริ่มจากนี่ก่อนเลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็น game pass ที่เรานั้นจะสุ่มได้คูณ สอง อย่างนั้นเหรอ โอเค สี่สิบเก้า Robux ลองซื้อมาก่อนนะครับ เขาบอกว่าเป็น extra roll แสดงว่าจากที่ผมจะ roll ได้ทีละ หนึ่ง ครั้ง จะกลายเป็น สอง ครั้งใน หนึ่ง roll อย่างนั้นเหรอ และสามารถที่จะเพิ่มจาก สอง เป็น สาม ได้ด้วย ยังไงอ่ะ ผมขอ roll หน่อยเอ่อลอง roll ดูฮะหมับก็ให้ โอ้เป็นแบบนี้จากที่เราจะสุ่มได้ทีละหนึ่งก็จะกลายเป็นสุ่มได้ทีละ สอง และตอนนี้ผมได้เจ้าถัง candy มาครับ หนึ่งใน หกสิบหก ดูเหมือนว่าจะยังมีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่นะ แต่ก่อนที่เราจะลงสนามครับ ผมขอซื้อนี่ก่อนเลยนะ game pass Lucky เข้าสู่ช่วงซื้อให้ดูเลยครับ อันไหนที่ดูแล้วอยากจะลองซื้อตามเนี่ยก็ซื้อตามได้เลยครับ เก้าสิบเก้า Robux สำหรับ game pass Lucky เงินคูณ สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux สำหรับใครที่อยากจะเติม Robux ราคาถูกส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็แนะนำร้าน JB Top Up เลยครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux แล้วก็ขาดไม่ได้ท่านผู้ชมฮะ map แนว RNG เนี่ยเขาต้องสุ่มให้ไวครับ คือผมจะไม่ลงสนามเด็ดขาดนะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดลงสนามไปตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่ไหวนะ แล้วก็อันนี้ฮะเป็น game pass ที่จะสุ่มในเรื่องของชุดเกราะแล้วก็อาวุธให้พร้อมๆกัน ฟังดูก็ขี้โกงมากเลยนะ เก้าสิบเก้า Robux ซื้อมาเรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็น booster อืมเพิ่มโชคคูณ สอง เอามาเลยครับ เก้าสิบ นาที เก้าสิบเก้า Robux อยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้ผมโชคดีกี่เท่าแล้วนะ แล้วก็เพิ่มโชคให้กับเกราะด้วยฮะ เกราะน่าจะเพิ่มเลือดถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ซื้อมาด้วยแล้วกัน เก้าสิบเก้า Robux เดี๋ยวก่อน แล้วเงินเอาไว้ทำอะไร โอ้ เงินเอาไว้สุ่มในเรื่องของเกาะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้เจ้าเกาะมัมมี่มา และก็สุ่ม โอ้ ผมได้เกาะเอเลี่ยนเหรอ <laughs> BennySz เวอร์ชันนี้แอบดูเท่ดีนะเนี่ย โอ้ ดูเหมือนว่าอาวุธที่เราได้ซ้ำหรือว่าชุดเกราะที่เราได้ซ้ำเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาอัปเกรดได้นั่นเองฮะ ก็เน้นไปที่การอัปเกรดละกันอ่าแสดงว่าถ้าเกิดเราสุ่มชุดเกราะได้เยอะๆ หรือว่าอาวุธได้เยอะๆเนี่ย ก็ถือว่าเอามาอัปเกรดละกัน เอาล่ะ ผมอยากที่จะประหยัดเวลาในการสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อ Extra Roll มาเพิ่มเยอะๆแล้วกันนะ จะได้ประหยัดเวลาในการสุ่ม อ่ะ จาก สาม ไป สี่ อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ฮะ คือ game pass อันนี้นะครับ แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องซื้อตามก็ได้นะ เพราะว่ามันสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเวลาจริงๆฮะ คูณห้า roll ครับ อีก สี่ร้อย Robux แต่เดี๋ยวก่อนนะ ได้สูงสุดแค่คูณห้าเหรอ อ่ะ ผมลอง roll ดูฮะ ว้าว มันต้องแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ มันต้องแบบนี้ โอเค คือการที่เราสุ่มอาวุธเนี่ย ดูเหมือนว่าจะสุ่มได้เรื่อยๆเลยถูกไหม ไม่ต้องใช้เงิน โอเค ถือว่าดีมากและ โอ้ มี cutscene แบบนี้ หนึ่งใน สองหมื่นสี่พันท่านผู้ชมฮะ How much damage สามสิบสี่ damage เองเหรอ อุ้ยทำไม damage น้อยจังเลย คือ หนึ่งใน สองหมื่นสี่พัน เลยนะ คือมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ท่านผู้ชมคงอยากเห็นผมไป พี วี พี แล้วถูกไหม แต่ก่อน พี วี พี ครับ แวะอัปเกรด <laughs> เราจะเลือกไปที่ด่านแบบ basic แล้วกันนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดจะลงไป พี วี พี เนี่ย เราต้องปิดโหมด เอ เอฟ เค ก่อนนะ แล้วก็รอถูกไหมโอเค รอครับรอ ระหว่างรอคิวก็แวะมาสุ่มตรงนี้สักหน่อย โอเค เริ่มแล้วเหรอเนี่ย อู้โอเค สามารถที่จะคลิกซ้ายเพื่อตี คลิกขวาเพื่อป้องกัน ตอนนี้ผมอยู่ทีมสีแดงถูกไหมโอเค ผมต้องจัดการทีมสีส้ม come on man come on ชุบอะชึบวิเขาบล็อกผมวิถ้าเกิดผมโดนบล็อกจะมีโอกาสติด stun ด้วย รู้สึกเหมือนเบสบอลมากๆ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นายไม่เกรงใจชุดเอเลี่ยนที่ฉันใส่มาหน่อยเหรอเพื่อน ระหว่างที่เรา auto roll แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะย่อจอไปอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้ายได้นะ แบบนี้นะครับ และผมได้อาวุธใหม่มาเป็นหอกสินะหนึ่งใน ห้าหมื่น โอเค กด Equip Base มาเลย ตอนนี้เนี่ยอาวุธผมค่อนข้างที่จะดีมากเลย แต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฝีมือกับดวงเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าหมับเขาให้หมับเขาให้หมับเขาให้ ฟันรัวๆฟันรัวๆไม่โดนเลย อ๋อ เราแบ่งฝ่าย เราอยู่สีแดง ต้องจัดการสีน้ำเงิน โอเค อุ้ย มาถึงก็กดบล็อกเลยเหรอ หยุดหุยเดี๋ยว ทำไมเลือดผมลดไวขนาดนี้ What เดี๋ยวนะ ผมสู้ใครไม่ได้เลย นี่ขนาดว่าผมเทพทรูแล้วนะ เดี๋ยวก่อน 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 อันนี้น่าอับอายมากๆ ทำไมผมสู้ใครไม่ได้เลย เอาละ game pass วี ไอ พี ครับ เพิ่มโชค <laughs> สองร้อยสี่สิบเก้า Robux ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะเหมา game pass ของเจ้า map นี้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโชคดี แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือชุดเกราะของ วี ไอ พี Oh my god that's so cool มันเท่มากเลยอ่ะอืมซึ่งสามารถที่จะ copy damage หรือว่า status สิ่งที่ดีที่สุดของเราได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น skin ที่ใช้งานได้ตลอดเลย โอ้โห แล้วมีออร่าด้านล่างด้วย ออร่าก็ไม่ช่วยนะ สิ่งที่จะช่วยผมคือนี่เลยครับ แปดร้อย coin ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือถ้าเกิดจะให้ผมรอแล้วก็ไปสู้กับคนเพื่อหาเงินเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ แปดร้อย ถือว่าเยอะเลย แล้วก็มาครับ roll แปดสิบ โอเค roll เพิ่ม เอาละ auto roll ไปเรื่อยๆครับ อยากจะรู้จังเลยว่าจะไปสูงสุดได้เท่าไหร่ อันนี้คือชุดเก็บผึ้งเหรอ ชุดคนที่แบบสวมเพื่อไปเก็บรังผึ้งหนึ่งใน สองพันสี่สิบแปด อืม ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยเลย และเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ผมได้เจ้าคาลัมบิดมาเหรอ คาลัมบิด เดี๋ยวอันเล็กมาก <laughs> เดี๋ยวก่อน อันเล็กมากๆเลย โอเคฮะ ผมจะใส่ชุดธรรมดาแล้วกันนะ นี่คือชุดเกราะที่ผมได้มานะครับ เกราะหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็คาลัมบิดเนี่ย damage สี่สิบเอ็ด oh my god โอเค สุ่มต่อไปครับ ผมคิดว่าผมน่าจะโชคดีได้มากกว่านี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดรออีก สี่ นาทีเนี่ย จะมีคูณ สองพัน โชคเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นการคูณที่เยอะมากเอาละเอาละมาครับ แก้ไม้แก้มือสักหน่อย อ่า เริ่มจากใครดี เริ่มจากเจ้าไส้กรอกก่อนเลยแล้วกันนะ ฟันก่อนหนึ่งทีอู้กดบล็อกไว้เหรอ ฟันก่อน ฟันก่อนหนึ่งที กระโดด อุ้ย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 หยุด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 อย่าเพิ่งเสียท่าอะไรง่ายๆ BennySz มานี่ โอ้โห กด critical ไปหนึ่งที หกสิบแปด damage ไม่ใช่ หกสิบแปด สิ หกสิบเอ็ด และโกโจสโตรุใช่ไหม ใช่ไหม มานี่ มานี่ จงลอยขึ้นไปบนฟ้า เจ้าโกโจ มานี่ หนีไปไหน วิ่งได้ไหม วิ่งได้เท่านี้ Dragon Warrior ชื่อเท่เหลือเกิน ขอหนึ่ง kill ขอหนึ่ง kill โกโจสโตรุ <laughs> มานี่ วิ่งไปไหน เฮ้ยชึบกระโดดหนึ่งที กระโดดสองที โอ้โกโจ โกโจ โกโจ อุ้ย ดาบ lightsaber เอาเจ้าดาบ lightsaber ก่อนดีกว่าหนึ่งมาอุ้ยโอ้โห damage damage what happened แรงมาก critical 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 เลือดผมเหลือ ยี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชม โอเค ผมต้องเล่นชั้นเชิงหน่อย ชั้นเชิง ชั้นเชิงอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ชั้นเชิง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ <laughs> รอบนี้ผมอยู่นานขึ้นนะ แต่ว่ายังไม่สามารถจัดการใครได้อยู่ดีอ่ะอุ้ยเซ็งมากเลย เอาละอัปเกรดโชคในการสุ่มอาวุธฮะ ผมจะอัพให้จน max เลยนะ ดูซิว่าเงินจะพอหรือเปล่า เงินเนี่ยพอมีอยู่ฮะ แต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยยังขาดไปบ้างนะครับ แต่ว่ารอแป๊บเดียวก็น่าจะได้ละเอาละอยู่ทีมสีแดงโอเคท่านผู้ชมมามามาแล้วมีกี่ทีมเนี่ยเอาโกโจก่อนเลยดีไหมนายสีแดงมาช่วยกันชัดนายสีแดงมาช่วยนี่อ่ะมาวิกดบล็อกอีกแล้วเจ้าหมอนี่ชอบกดบล็อกเหรออืมอืมไม่ give me หนึ่ง kill หนึ่ง kill เรียบร้อยโอเคดูดีท่านผู้ชมมาดูดีมากเป็นการเริ่มต้นที่ดูดีและโกโจโกโจอย่างนั้นเหรอกดบล็อกก็ไม่ไหวหรอกบอกให้บล็อกหนึ่งทีบล็อกหนึ่งทีเป็น step เดี๋ยวก่อนนี่สีอะไรนั่นไม่ใช่สีแดงเหรอเนี่ยเออนี่อึบอึบอึบมามาโอ้โห critical critical ไปหนึ่งทีหนีเลยดิเจอ critical ไป โอ้ได้สอง kill ท่านผู้ชมฮะและโกโจโกโจมาจากไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันอยากที่จะเป็นที่หนึ่งอยากที่จะเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะทำไมเขาไม่สู้กันผมจะไม่ยอมสู้ก่อนเด็ดขาดฮะเราต้องมีชั้นเชิง <laughs> วิโกโจจะตายโกโจจะตายแบบนี้ขออนุญาตไล่ล่า เฮ้ยชึบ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 ไม่ถึงไม่ถึงสักทีถึงไหมแย่ได้มาแล้วครับหนึ่ง kill และโอเคเหลือนายสินะเพื่อน มามามา Give me some win Give me some win บล็อกเดอะ <laughs> ไม่ครับไอ้เจ้าดาบไมครับดาบไมครับทำไมแรงจังเลยดาบไมครับผมก็ยังไม่ได้เหรออู้แสดงว่าคนในเซิร์ฟเวอร์นี้โอ้โหท่านผู้ชมฮะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้ roll ไป สามหมื่น ครั้งคือ roll เยอะมากเอาละอยู่ทีมชมพูฮะมาข้างๆเป็นสีม่วงอาวุธนายอยู่ไกลเหลือเกินนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมบล็อกก่อนอ่ะโอ้โหบล็อกไม่ทันมางั้นตีรัวๆเลยแล้วกันบล็อกไม่ทันก็ตีอ่าได้มาหนึ่ง kill สีเหลืองต่อสีเหลืองต่อไหนไปไหนไปไหนไปไหน critical เรียบร้อยอู้สอง kill สีม่วงสีม่วงโอ้โดนบล็อกโอ้ไม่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 โอ้ไม่เฮ้ยชึบฟันก่อนเลยหนึ่งทีจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ไม่ตายเหรอหุยทำไมไม่ตายสีส้มโอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมีหลายสีจังเลยตรงนี้มาสีส้มโอ้ยเดี๋ยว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 ค่อนข้างที่จะมั่วมากสีม่วง critical damage เรียบร้อยรอดไหมไม่รอดหรอกแบบนี้ไม่มีทางรอดและบล็อกทำไมบล็อกทำไมเรียบร้อยสีเหลืองสีเหลืองบล็อกทำไมบล็อกทำไมโอเค อ้าวและโอ้โหทำไมเหลือสองคนน่ะไม่ค่อยจะยุติธรรมเลยถ้าเกิดผมโดนลุมแบบนี้ผมจะชนะยังไงเนี่ย <laughs> ไม่นะ เฮ้ย โอ้ไม่เฮ้ยเดี๋ยวผมยังอยู่เอาละครับหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมฮะเอาละฉันต้องการ some win โอ้โห หุยพลาดอุ้ยพลาดคู่ ใครจะชนะ <laughs> yes yes ผมจัดการไปกี่คนน่ะผมน่าจะจัดการไปโอ้โหหกคนเลยเหรอได้เงินมาสิบแปดบาทสามสิบบาทคือเงินเนี่ยจะได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราชนะนะครับแล้วก็คนที่เราสามารถจัดการได้แล้วก็ damage ด้วยตะกี้นี้ damage เกือบ หนึ่งพัน อู้โอเคพอเริ่มเล่นเป็นก็เริ่มสนุกฮะเจ้า map นี้อืมผมเหลืออัปเกรดอีกแค่น่าจะไม่กี่ครั้งท่านผู้ชมฮะก็จะสามารถอัปเกรดจน max ได้แล้วนะไม่รวมเจ้า critical นะฮะ <laughs> มาท่านผู้ชมฮะเพื่อท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะเรียบร้อยได้เงินมา สี่พัน อัปเกรดอัปเกรด complete เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะที่เหลือเนี่ยคือการอัพ critical แต่ว่าผมจะยังไม่อัพ critical แล้วกันนะผมจะเก็บเงินมา auto roll อันนี้ท่านผู้ชมฮะแล้วก็สุ่มไปแบบรัวๆเลยแต่ก่อนอื่นฮะ booster ตรงนี้ผมเวลาใกล้หมดแล้วซื้อ booster ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะเพิ่มโชคให้กับอาวุธแล้วก็ชุดเกราะไปเลยแล้วกันอีกเก้าสิบเก้า Robux สองขวดตอนนี้ status ของผมนะครับคูณอาวุธ หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า แล้วก็คูณชุดเกราะ สี่สิบสี่ ทำไมชุดเกราะถึงน้อยจังเลยน้อยแปลกๆนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะยืน เอ เอฟ เค สุ่มไปสักพักใหญ่ๆนะ ตอนนี้ผมสุ่มมาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกสักพักใหญ่ๆเนี่ยผมจะสุ่มได้กี่ครั้งแล้วจะได้ในเรื่องของชุดเกราะแล้วก็อาวุธที่ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะดูเหมือนว่าผมนั้นจะ เอ เอฟ เค นานไปหน่อยครับ ตอนนี้ผมเล่นเจ้า map นี้มาเป็นเวลา ตีกลมๆไปเลยแล้วกันว่าผมสุ่มเจ้า map นี้ไปถึง สิบแปด ชั่วโมง เอ เอฟ เค สิบแปด ชั่วโมงเพื่อที่จะสุ่มถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครั้งท่านผู้ชมฮะ โอ้ my god คือสุ่มมาทั้งคืนขนาดนี้นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งแสนเลย แต่เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าผมสุ่มมาถึง สองหมื่น ครั้งขนาดนี้ผมจะได้อะไรบ้างฮะ และสิ่งที่ผมได้นั่นก็คือ ว้าว ค้อนยักษ์หนึ่งในหกล้านเก้าแสนอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god ท่านผู้ชมฮะมันดูเท่มากๆ ใช้คำว่าเท่มากๆได้เลยท่านผู้ชมฮะ และ damage อยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า อุ้ยมีจุดด้วยเหรอเนี่ย ส่วนเจ้าดาบ โอ้โห Pixel Sword อันนี้ damage สี่สิบเอ็ด ฮะ ค่อนข้างเท่มากเลย แต่แน่นอนฮะว่าเท่เนี่ยใช้งานไม่ได้ครับ เราจะใช้อันที่แรงที่สุดก็คือเจ้าอันนี้ท่านผู้ชมฮะหนึ่งในหกล้านเก้าแสนและถ้าเกิดชุดเกราะล่ะ ชุดเกราะเนี่ยผมสุ่มไว้แค่นิดเดียวนะครับ ได้ชุดเกราะชุดดับเพลิงฮะหนึ่งใน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน โอเค กดใช้งานมาเลย ถามว่าเข้ากันไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ค่อยจะเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผม เอ เอฟ เค มาแล้วได้เงินมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะเอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดในเรื่องของ Critical สักหน่อยละกัน craft ไป craft ไป แล้วก็ oh my gosh คือ Critical เนี่ยต้องใช้เงินในการอัปเกรดนะครับ และบอกเลยว่าแพงมากๆท่านผู้ชม โอเคไหนๆเราก็ได้อาวุธใหม่แล้วก็ชุดเกราะใหม่มาแล้วนะครับ เราจะไป พี วี พี กันสักหน่อย เอาละดูเหมือนว่าจะเป็นโหมดโซโล่ครับ มาเอาใครก่อนดี เอาเจ้าผีตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาดิไอ้หนู ตีไวหรือเปล่า อ๋อ ตีไวเหมือนกัน มาขอ ขอหนึ่งที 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 มามา อืม อืม โอ้โห damage แรงมาก damage แรงมากท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะหนีไปไหน มาให้ฉันทุบเดี๋ยวนี้ มาให้ฉันทุบ <laughs> อย่ากระโดดดี โอ้ยโดน stun อย่าบล็อก คนจริงเขาไม่บล็อกกันหรอกนะ มาดิ โอ้ยบล็อกอีกแล้ว <laughs> เจ้าหมอนี่อ่าได้มาแล้วหนึ่ง kill มามาตัวถัดไป เจ้าหมอนี่ เจ้าหมอนี่ เฮ้ย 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 เอาหมอนี่ก่อนแล้วกัน เจ้าหมอนี่เลือดเหลือน้อย yes มา เฮ้ย เจ้าเบคอน เจ้าเบคอน เบคอน เบคอนเหรอ มานี่ มา โกโจ นายชื่อโกโจเหรอ มาดิ เจ้าโกโจ เฮ้ย อย่าเล่นทีเผลอ อย่าเล่นทีเผลอฮะ เจ้าหุ่นยนต์ มานี่ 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 ฮึบ ฮึบ ไม่โดน โอ้ยเขาใช้กีตาร์ด้วยเนี่ย กีตาร์ก็หายาก แต่ว่าผมนั้นหายากกว่าเยอะ อืม ขอตี ห้าสิบ damage โอ้ my god อ่ะแล้วเขาหล่นไปเลย <laughs> อย่ามาโอ้โหคือมันแรงมากท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดติด critical เนี่ยเจ็ดสิบ damage อยู่ตรงนี้กันหนึ่งหนึ่งฮะหนึ่ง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 เย้ รอบแรกก็เห็นผลเลยท่านผู้ชมฮะการที่คุณนั้นมีชุดเกราะที่ดีกว่าอาวุธที่ดีกว่าเนี่ยโอกาสชนะเยอะมากท่านผู้ชมโอ้โหและได้เงินมาสามสิบสองบาทเลยแต่ก็ยังน้อยอยู่ดีนะฮะ <laughs> ไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้แบบง่ายๆนะครับเจ้า map นี้ยิ่งอัปเกรดไปไกลยิ่งแพงฮะและนี่คือโอ้เป็นแพลตฟอร์มท่านผู้ชมฮะก็คือพื้นเนี่ยจะหายไปเรื่อยๆนั่นเองเดี๋ยวก่อนนะแอบเล่นยากอยู่อุ้ยและเป็นโซโล่ด้วยเหรอเนี่ยเจ้าโหมดนี้ตายแล้วท่านผู้ชมฮะตายแล้วแบบนี้ไม่ดีเอาซะมากๆเลยอาจจะชนะด้วยการที่ไม่ต้องสู้กับใครก็ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยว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 มีคนมาต้องรักษาอาณาเขตไว้โอ้โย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 เดี๋ยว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 ผมต้องสู้ต้องสู้เพื่ออาณาเขตตีตีตี critical ตี <laughs> critical ตี <laughs> เรียบร้อย <laughs> แรงมากเอาละเหลืออยู่ไม่กี่คนฮะต้องช่วงชิงพื้นที่นายไปสู้กันก่อนได้ไหมไปสู้กันก่อนอย่าเพิ่งมาตรงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไปสู้กันฮะเอาละสู้กันแบบนี้มาแจมมาแจม แจมแจมอู้แรงแรงมากโอ้ยโดน stun โดน stun ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะเสียเปรียบไปสู้กันก่อนไปสู้กันก่อน <laughs> วิเดี๋ยวพื้นที่เหลือน้อยมากจึ๊บ critical เรียบร้อยโอ้ critical no ผมได้ที่สอง <laughs> เหลือแค่หนึ่งหนึ่งแล้วแท้ๆท่านผู้ชมฮะอ่าได้ด่านนี้ฮะผมชอบด่านนี้มากแล้วก็เป็นโซโล่ด้วยอ่าได้เวลาฮะไล่ตีอุ้ยเคียวเท่มากเลยอ่ะวิเจ้าหมอนี่เจ้าชุดพึ่งเจ้าชุดพึ่งติด critical ไปเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคนฮะอย่าบล็อกแน่จริงอย่าบล็อกวิและบล็อกกันไม่พักเลยจะไปไหนไอ้หนูมานี่ give me some kill เรียบร้อยห้าสิบ damage ห้าสิบ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากผมกระโดดเขากระ <laughs> เขากระโดดไปมาเรื่อยๆอ่ะมา critical โอ้โหแรงเรียบร้อยได้สาม kill ฮะเจ้าตัวเขียวต่อเลยแล้วกันตัวเขียวมานี่อย่าบล็อกครับอย่าบล็อกเรียบร้อย damage แรงสุดๆ <laughs> ถ้าเกิดหล่นลาวาคือตายและมาครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง บล็อกแล้วไงบล็อกก็ยังสู้ไหวบล็อกก็ยังสู้ไหวบล็อกบล็อกบล็อกตีบล็อกตี <laughs> เอาดิเล่นเทคนิค <laughs> ท่านผู้ชมฮะคือต่อให้โดน stun จากการบล็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียเปรียบอะไรขนาดนั้นนะเจ้า map นี้เนี่ยเอาล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า map RNG Battle ฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกมากๆของแนว RNG เลยนะผมแนะนำว่าลองเข้ามาเล่นแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค กันยาวๆได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ